หมดครับ โอ้ จำม่ำเลยนะ อุ้ย เบิ่งนะ
โอ้ย
อ๋อ อ๋อ
ดู
โอ้โห
โอ้ มาเลย
ลูบไปมีแต่หัวเห็ด
เห็นปะ
ลูบ เนาะ อยู่ในดินอีกเพียบ โอ้ อุ้ย นี่น้อง ปะโถ
ดอก
แล้วเบิ่งดอกเห็ด พี่น้องเอ้ย
พบกับตาภูพาลุยพาทำพาเห็ด วันนี้ตาภูจะพามาเก็บเห็ดปลวกครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ ไป ขึ้นแล้วนี่ ดู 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 นี่ เก็บแล้ว เห็นไหม
โอ้ ดอกใหญ่เติบ
ดูตะกร้า ดูตะกร้า ดู โอ้ ดู ขึ้นแถวแนวไป ดูแล้วก็
ไม่
ใจ
โอ้
ตึ้งๆ นี่
โอ้โห ใหญ่เบ้อเร่อเทอ
ใจ
อ๋อ
จ้า
โอ้เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ นะ โอ้ ในกระตาด้วย
เต็มตะกร้าอีกแล้วจ้า
ปีอ่ะ
ไป
โอ้ จักดอกนี่
รอตัวตะพูก็ถ่ายชม
เอ้ยดอกงามๆโอ้
แต่ได้ ไปดูในตะกร้าพาไปตะกร้า
เดี๋ยว ยายเอ็มหยิบเห็ดก่อนพี่น้อง
บางดอกตะพูก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าอย่าถ่ายลบ
เบิ่งจ้าพี่น้อง
เต็มตะกร้า
ฮะ
เต็มตะกร้า
เออ
โอเค รกมาก
โอ้ย
ดูเต็มตะกร้าเยอะ
ขุดขุดขุดไปในภู มีแต่คนหยัง
หมานหมานจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตะปูด้วยนะจ้า โอ้โห
โอ้โห
ดู
โอ้ย
นี่ สะใจไหมจ้า
สะใจสะใจ อ้วนอ้วนอ้วน
ดูตะกร้าดูตะกร้า โอ้ดูใส่ก้าหมดน้อยดูเอาดูเอา นี่ไง
ปะโถ เบลหม
โอ้โหกัดมือ
หมดกะ
มันจะก้าเลย นี่แปลง มีตะกร้า เต็มก้าแล้วก็ มีตะกร้าปูเลย ปูจะ ปูจะกลับยังไงเนี่ย
ตะกร้าผู้เต็มแล้ว อืม อืม โอ้เต็มกาเต็มกาพี่น้อง ปะโถ เห็ดดอกง่ายไง โอ้ หล่นหล่นหล่น ว้าดเห็ดมันเป็นดอกน้อยๆนะเนี่ย เห็นไหม โอ้
เห็ดโตมีกระเป๋าแล้ว
นี่เห็ดตูมในกระเป๋าอีกกระเป๋าหนึ่งพี่น้อง
นี่เห็ดบาน
ใส่บ่เบิด เบิ่งนะเบิ่งนะ โอ้
ครับเราสองคนก็กลับแล้วก็ได้เห็ดประมาณเห็ดตูมสัก2 โลนะครับนี่ แล้วก็เห็ดบานเนี่ยเต็มตะกร้า เต็มเห็ดบานเต็มตะกร้านี้นะเต็มตะกร้าแล้วก็ออกมาแล้วก็เห็ดตูมผมใส่ ถุงนี้มาเทก็มาทำถึงขั้นตอนทำ ขาเห็ดนะครับนี่ เดี๋ยวมาทำใกล้ๆตรงนี้หน่อย นี่ครับ นี่ นี่ครับ ทำ ขูดดินออกครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็เอาไปล้างน้ำแล้วก็ไปนึ่ง เป็นการถนอมอาหารเก็บไว้ครับ ไว้อยากหรือว่าดองน้ำปลาก็ได้แต่ว่าผมจะนึ่งเก็บไว้พอนึ่งมันจะความหวานรสชาติมันจะเหมือนเดิมแล้วก็แช่เย็นไว้โอ้โหกินอร่อยแซ่บ ดูครับก็ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสั่นเพื่อรับที่ใหม่จากภูพาลุยพาทำเห็ดและ
ยายเอ็ม Channel จ้าพี่น้อง
อย่าลืมเป็นไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ
จ้า
เราก็เก็บเห็ดกันเดือนพฤศจิกายนพ.ศ.
พฤศจิกายน
2563
63จ้ะพี่น้อง
ก็ ที่นี่ทางนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อาจจะขึ้นเดือนเห็ดโคนทางนี้จะขึ้นเดือนตุลาพฤศจิกาแล้วแต่บางทีเดือน6ก็ขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้น
แล้วแต่ฝนเนาะ
แต่ว่าเห็ดชุดใหญ่ๆส่วนมากจะขึ้นช่วงหน้าหนาวเลยคือเดือนตุลาพฤศจิกาแล้วก็ทำไมขึ้นไม่เหมือนที่อื่นคือว่า มันก็ขึ้นอยู่มันไม่ได้ขึ้นเยอะมันขึ้นกระจายมันขึ้น วันนี้ได้แปลงได้แปลงนี้หน่อยวันนี้ได้แปลงนี้หน่อยแต่มันก็ขึ้นไปขึ้นมาวนเวียนไปแล้วแต่คนขยันหาถ้าคนท้อก็ไม่ได้เห็ดถ้าคนที่เขาไม่มีความชำนาญหรือไม่รู้พื้นที่อ่ะเขาก็ไม่ได้มามือเปล่าก็กลับมือเปล่าอาจจะเจองูกลับไปด้วยหรือเจอขี้ประมาณนี้ส่วนมากที่เขาเป็นกันนะส่วนมากก็เจอขี้เจองู
แต่ส่วนมาก
เพราะว่าแต่ส่วนคนแบบผมเนี่ยผมจะรู้ที่ไม่รู้หมายรู้เห็ดตรงนี้ไม่ได้นี่ก็เดินมาทางนู้นแต่ว่าวันๆเราได้คลิปมาเราบอกตรงๆเลยว่าเราก็เหนื่อยมากเราต้องเดินทางเดินหาวิ่งป่านู้นเข้าโคกนี้ออกกลุ่มนู้นออกจุดนี้ไปตรงนู้นไปตรงนี้ไม่ใช่ว่าในคลิปออกมาในเห็ดเยอะเห็ดตัวแต่เราก็เดินเยอะ
สองหมู่ ย่างมื้อหนึ่งบ่ต่ำกว่า
เพราะเราอยากจะ
โอ้ย
ทำคลิป
ย่าง
ให้ท่านผู้ชม อัน
จนก้าวขาบ่ไหวเนาะพี่น้องเอ้ย
ทำคลิปให้ท่านผู้ชมอันเป็นที่รักของตาภูพาลุยพาทำเห็ดชมก็อยากจะเอามาให้ชมกันว่าวิถีชีวิตการหาอยู่หากิน การอยู่กับแบบเนี้ยง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมไลค์แชร์ให้ตาภูด้วยนะจ๊ะรักนะภูรักน้อยๆรักนานๆ มาเก็บเห็ดกับตาภูและยายเอ็มไปละ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เอ็มทำโคนเนี่ย
มัน
ทำดอกนี้ให้ดูในอยากเห็นดอกสวย
ใส่
เนี่ยสองดอกตุ่มๆใหญ่เนี่ย
นี่บ่นี่กันนี่นะ
นี่ ดูใหญ่ไหม เห็ดแถวบ้านท่านผู้ชมคงไม่ใหญ่นะทางอีสานดอกจะไม่ค่อยใหญ่เท่านี้เท่าไหร่ ทางอีสานจะเป็นเด็กทางน้อยๆทางนี้ทางใต้เห็ดดอกใหญ่ แล้วขามันบางชุดมันก็ขายาวบางชุดมันขาสั้นที่เราไม่เก็บเราไม่ทำลายปลวกเพราะว่าเราต้องการอนุรักษ์ปลวกไม่ให้ปลวกมันย้ายที่ย้ายทำรังใหม่ เพื่อว่าเวลาเราไปหากินหรือทำคลิปเนี่ยเราจะได้มีไปหาง่ายเราไม่เหนื่อยถ้าเกิดเราไปขุดทำลายเอากินแต่ครั้งเดียวเอารากมาเลยมันสะเทือนถึงรังปลวกแล้วเราพอปีหน้าหรือฝนหน้ามันตกมามันก็ไม่ขึ้นมันก็ไม่ย้ายแต่ผมขุดพันเนี้ย
มันก็
ผมก็จะได้เห็ดเก็บตลอดมีเห็ดกินตลอดผมมาใส่ว่า เราไม่ทำลายธรรมชาติแต่มันแล้วแต่ความเห็นของทุกคนผมก็ยอมรับความคิดเห็นของท่านผู้ชมทุกคนแหละครับแต่ผมกับตัวผมก็ประมาณนี้แหละ เพราะผมก็จะมีเห็ดโคนเก็บผมตลอดเพราะว่าเกิดเรา บางคนขุดได้ขุดยาวขุดที่คนอื่นเขาก็ขุดได้ครับ แล้วคุณก็หาไปเรื่อยอ่ะมันก็ทำลายไปเรื่อยแต่นี่เราคือต้องอนุรักษ์ของเราไว้
แล้วเจ้าของเองก็สิบ่มีกินนำ
เพราะเห็ดโคนใหญ่เนี่ยมันเกิดมันขุดลึกทำลายปลวกมันจะย้ายหนี
ย้ายหนีหมด
มันไม่เหมือนเห็ดโคนทางที่มันขึ้นน้อยดอกเท่าเข็มทางนู้นอ่ะมันยังไงมันก็ขึ้น ทำลายเพราะปลวกตัวปลวกมันเยอะมันเป็นที่ดินทรายแต่เนี่ยมันเป็นที่ดินแข็งดินหิน มันเราต้องอนุรักษ์ไว้เราก็ไม่อยากจะหาที่ไกลๆก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ ก็ขอบคุณที่กดไลค์แชร์กดติดตามกระดิ่งสั่นสะคลิปใหม่ตะปูพาลุยพาทำเห็ดและเยี่ยมแค่นั้นนะครับไปแล้วครับก็ได้เห็ดตุง2 โลนี่ครับสวยๆนะจ๊ะ มานั่งทำเห็ดให้ดูแล้วก็จะ ดูนี่ดูดอกสิมันบานนี่โอ
ด้อกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ยสะใจ นี่แล้วก็นี่เต็มตะกร้าน้อยโอ
ดอกหวานจ้ะพี่น้องเห็ดตอนหวานหวาน
เคนะจ๊ะ รักเลยนะเก็บเผื่อทุกคนเลย กินเผื่อทุกคนเลยรักทุกคนที่เข้ามาชมช่องไร่ภูอ่าวน้อยใน YouTube นะจ๊ะบ๊ายบาย